ฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะคะ ชุดนี้นะคะ สามร้อยห้าสิบบาทนะคะ ซี เอฟ กันมาได้เลยนะคะ อย่าลืมส่งของขวัญให้แอนด้วยนะคะ
นี่แอนเธอทำอะไรของเธอเนี่ย
ฉันก็กำลังไลฟ์สดโชว์เปลี่ยนชุดกับแฟนคลับยังไง พูดไม่รู้เรื่อง ฉันบอกกี่ครั้งแล้วว่าอย่าเรียกชื่อเก่า ให้เรียกฉันว่าแองจี้ ทุกคนอยากเห็นบ้านแองจี้ไหมคะ ถ้าใครอยากเห็นส่งของขวัญมาให้แอนเยอะๆนะคะ เดี๋ยวแอนจะพาไปชมห้องรับแขกกันค่ะ นี่คือห้องรับแขกของแองจี้นะคะ ไปค่ะ ไปดูห้องครัวกันค่ะ นี่ ห้องครัวของแองจี้เองค่ะ สวยใช่ไหม มาค่ะ เดี๋ยวเราไปดูชั้นสองกันนะคะ ตามมาค่ะ เดี๋ยวแองจี้จะพาไปดูห้องนอนนะคะทุกคน นี่ไงคะห้องนอนของแองจี้
นี่แอนเธอมาถ่ายที่ห้องฉันทำไมเนี่ย
ช่วยไม่ได้เธอไม่ปิดประตูเองนี่
แต่เมื่อกี้ฉันปิดแล้วนะ
จะว่าไป เธอก็ไม่ได้ถอดนี่ ถ่ายนิดหน่อยจะเป็นอะไรไป ทุกคนว่าแองจี้พูดถูกไหมคะ อุ้ยขอบคุณสำหรับของขวัญนะคะ <laughs>
เออหยก พรุ่งนี้ก็จะไปสมัครงานแล้ว เตรียมเอกสารพร้อมหรือยัง
อ๋อเอกสารนะฉันเตรียมไว้แล้ว แล้วฉันก็คิดว่าฉันน่าจะผ่านได้แหละ
งั้นดีเลย สู้ๆนะ
ไม่รู้ว่าบริษัทไหนเนาะ รับคนบ้านนอกอย่างเธอเข้าทำงานด้วย แต่ก็อย่างว่าเงินเดือนน่าจะได้น้อยนะ จะไปพอใช้อะไร ทุกคนว่าแองจี้พูดถูกไหมคะ <laughs> คืนนี้อย่าลืมมาดูไลฟ์สดของแองจี้นะคะ แค่นี้ก่อนนะ บ๊ายบาย แฟนคลับหน้าโง่ ไม่ใช่แค่หน้าโง่นะ แถมยังเงินเยอะซะด้วย ของขวัญจากการไลฟ์สดแค่ครั้งเดียว ถ้าตีเป็นเงินสดแล้วก็ มันก็มากพอที่เธอสองคนจะใช้จ่ายได้ทั้งเดือนเลยนะ เธอว่าไหม มองทำไม อิจฉาเหรอ นี่นะคะ เดี๋ยวแองจี้จะพามาดูบรรยากาศหน้าบ้านกันนะคะ
ดูหนังเสร็จเราไปกินชาบูกันเนาะ
นี่
หยก
ทุกคนดูสิ แองจี้ทำตามที่ทุกคนขอมาแล้วนะคะ อย่าลืมส่งของขวัญมาให้แองจี้ด้วยนะ
เจ็บตรงไหนไหมหยก
ไอหยกล้มท่าเนี้ยฮามากเลยอ่ะ เดี๋ยววันหลังจะเลี้ยงข้าวนะ
นี่แอนเธอจะทำเกินไปแล้วนะ
ทำไม มึงจะทำอะไรกูได้ ทุกคนดูสิคะ พวกเขาดูแองจี้อ่ะ ทุกคนอย่าลืมส่งของขวัญมาปลอบใจแองจี้นะคะ
แล้วเธอชอบไปตรงไหนมากกว่า ระหว่างที่เป็น
อุ้ยขยับไปสิ ไม่เห็นเหรอว่าคนเขาจะไลฟ์สดอยู่อะ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้แองจี้อารมณ์ดี ใครอยากให้แองจี้ทำอะไร พิมพ์มาได้เลยนะคะ และอย่าลืมส่งของขวัญให้แองจี้ด้วยนะ ตายแล้ว คุณพี่ท่านนี้แปลกจริงๆเลยนะคะ ถ้าคุณพี่อยากเห็นแองจี้ก็จะทำให้ดูค่ะ ทำยังไงได้ แองจี้เป็นพวกคลั่งรัก เอฟ ซี นี่ ความต้องการของ เอฟ ซี แองจี้ทำได้ทุกอย่างเลยค่ะ ฉันมันโง่ ฉันมันโง่ ฉันมันโง่
ฉันรู้ว่าเธอโง่
ไหนล่ะคะ มงกุฎของแองจี้ เอ้า หายไปไหนแล้ววะ หัวเราะอะไร ลมเสียจริงๆเลย สวัสดีค่ะ อุ๊ย พี่ฟู่มาเหรอคะ ได้สิคะ พี่ฟู่ขอมา แองจี้จัดให้ได้เลยค่ะ แล้วอย่าลืมส่งขวัญให้แองจี้ด้วยนะคะ เอ่อ คนนี้ใช่ไหมคะ
หู มีเครื่องบิน มีเรือยอชต์ด้วยเหรอ ขอบคุณนะคะเฮียฟู
จริงเหรอ เฮ้ย นี่มึงมาปิดฟิลเตอร์กูทำไมเนี่ย
ก็ฉันจะช่วยเธอดูไงว่า เอฟ ซี คนไหนของเธออะจะรับหน้าสดของเธอได้บ้าง
มึงจะบ้าเหรอ แล้วกูหาเงินได้เยอะพวกมึงเลยอิจฉากูละสิไม่ว่า
แอน ก็เธอเป็นคนพูดเองไม่ใช่หรอ ว่าแฟนคลับเธออะทั้งโง่แล้วก็รวยด้วย
ก็ใช่นะสิ กูแค่กระดิกนิ้ว พวกมันก็ส่งขวัญมาให้กูละ
ทุกคนได้ยินหรือยังคะ
เฮ้ย นี่มึงปิดไลฟ์สดแบบนี้เลยนะ นี่มึงทำบ้าอะไรของมึงเนี่ย
ก็ฉันจะทำให้ เอฟ ซี ของเธอเห็นไง ว่าตัวตนที่แท้จริงของเธออะมันเป็นยังไง อย่าคิดว่าตัวเองสวยในโลกโซเชียลแล้วจะทำอะไรกับใครก็ได้นะ